เคล้าให้เข้ากันเลย โขมอบชีส น้ำพริก ซอสเป็นข้าวกล้อง ใช้2อันเลยจะได้เข้มข้นนะคะ ปิดท้ายด้วย น้ำพริกนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ขอไปใส่ไมโครเวฟแป๊บหนึ่ง เมื่อเอาไปใส่ไมโครเวฟฟึบ มันก็จะมีความเหนียวเหนียวเลย แล้วก็ห่อสาหร่าย คำใหญ่ไปเลย อร่อย เผ็ดๆ ใส่แค่ห่อเดียว น้ำพริกนรกเผ็ดมาก อ๋อ อืม